สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถใช้งานสวยๆ1คันนะครับ ทนทานใช้ง่ายดูแลสบาย Toyota Soluna Vios ปี 2013 เครื่อง 1,500 เกียร์ออโต้ น้ำมันล้วนนะครับ ไม่เคยชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำเอกสารครบพร้อมโอน ไฟคู่หน้าโปรเจคเตอร์นะครับ สีสวยเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รถอยู่มีนบุรีนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ นี่ครับได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ได้ดิสเบรก4ล้อ กระจกซ้ายขวา ปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ขึ้นลงไฟฟ้า 4 บานครบสมบูรณ์ รถสวยพร้อมขับพร้อมขายเอกสารครบพร้อมโอน เป็นตัวท็อปเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ รถสวยครับ ผ่อน 4,300 โดยประมาณผ่อน 6 ปี 198,000 บาทนะครับ รถสภาพดีครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำไม่เคยติดแก๊ส ไมล์ประมาณ 143,000 กิโลเมตรนะครับ ไมล์แท้ไม่มีกรอไมล์ไม่มีหมกไมล์นะครับ เป็นรถบ้านนะครับ ไม่ใช่รถลานประมูล โดยรวมสวยครับ ภายในเป็นระบบไฟฟ้ากระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้า กระจกคู่หน้าพับไฟฟ้าได้ครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนิดหน่อยนะครับ ปรับนั่นนี่ได้ รถโดยรวมสวยครับ เครื่อง 1,500 เกียร์ออโต้ น้ำมันล้วน เบาะหนังสวยๆ สภาพภายในงามๆนะครับ คันนี้ 2 มือจากป้ายแดงครับ ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำเอกสารครบ ไม่เคยติดแก๊ส สนใจโทรเจรจามาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ อยู่มีนบุรี จะส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทย มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ครับ ใครเครดิตดีออกรถ0บาทได้เลยครับ เน้นหารถใช้งานอำนวยความสะดวกทนทานใช้ง่ายดูแลสบาย ใช้ได้ยาว Toyota Soluna Vios เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับสำหรับเครื่อง 1,500 รถสวยครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้เราคัดเราเช็คให้เรียบร้อยนะครับ ที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจกับความชอบและงบประมาณนะครับ คันนี้สวยๆนะครับ ได้ดิสเบรก4ล้อแอร์แบ็กแล้วก็ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ รถสวยสภาพดีมาชมทดลองขับได้ครับ รถประมาณนี้นะครับสำหรับรุ่นนี้ก็เป็นที่รู้กันว่าทนทานใช้ง่าย กินน้ำมันไม่แรงไม่แพงนะครับ เป็นเครื่อง 1,500 รถสวยสภาพดีฝากไว้ด้วยนะครับ เผื่อมีใครกำลังหารถใช้งานนะครับ กับ Toyota Soluna Vios ปี 2013 มือคันนี้ขออภัยนะครับ เป็น 2 มือจากป้ายแดงนะครับ ไมล์แท้แน่นอน 143,000 กิโลเมตรนะครับ ไม่มีกอไม่มีหมกแจ้งตรงแจ้งชัด ไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อครับ คันนี้สวย